นี่ก็คือ
สำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ
เราสำรับติ่งวันนี้อยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้รีแอคแล้ววันนี้จะมา react อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรนะ
มันเป็น trailer ไง
ของอะไรนะ
ของซีรีส์เรื่องแบบรักแรก
โคตรลืมยาก
ใช่ทุกคนอาจจะคุ้นเคย
เขาเคยเป็นหนังมาแล้ว
ใช่เขาเป็นหนังโรงมาก่อนเขาเข้าโรงภาพยนตร์ไปแล้ว แต่ว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบอยากให้มันเป็นมันอยากจะยาวกว่านั้น ก็เลยเอามาทำเป็นซีรีส์แม่งเลย
The series เลย
The series
เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นหนังที่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ GMMTV
ใช่
แต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยไหนๆค่ายเราก็ทำซีรีส์มาตลอดแล้วเราก็เลยลองเอามาทำเป็นซีรีส์ให้มันยาวดูมากขึ้น แล้วอันนี้ก็เลยเป็นตัว Official ที่ออกมาล่าสุด เราจะลองมาดูกันดีกว่าว่าต๋องกับลินเนี่ยเขายังจะเป็นยังไงกันอยู่นะ ไปดู
ไป
จริง คนเราจะลืมรักแรกกันได้จริงๆปะวะ
ซีนหนังใช่
ก็ตั้งแต่ที่เราได้รับความรักจากต๋องอ่ะ มันก็ยากนะ ที่จะเจอคนที่รักเราได้แบบนั้นอีก
ฝีเล่นเก่งมาก
ในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าห้อง ดูแลต๋องตั้งใจเรียนด้วย
โอ้ยเจ็บ
ทำไมต้องตั้งใจเรียนด้วยวะ
โอ้โอ้เต็มเต็มมึงวิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้วิ่ง
สองเร็ว
ไอ้ต๋องได้ที่สองเว้ยไม่เหมือนลูกพี่เคยได้ที่หนึ่งก็ยังได้ที่หนึ่งเหมือนย่ำอยู่กับที่ยังไงไม่รู้อะพี่
ฮะ
อ๋อที่หนึ่งมันตลอด
เนี่ยเขาสอบภาษาอังกฤษได้คะแนนดี ก็เลยพามันมาหาของขวัญเลย
มึงอย่าบอกนะว่ามึงเอาหนังโป๊เป็นของขวัญที่มันเนี่ย
จะโอเนี่ยป้าไม่ได้แค่พูดเก่งอย่างเดียวนะปากยัง
ดีมากด้วย อ๋อ
โอ้โห
ที่สุดปากเจ็บ
ก็น่ารักดีนะ
ยอมรับมาเถอะเราก็น่ารักใช่ปะล่ะ
น่ารักค่ะเหมือนแม่มันยังไม่มี
ฉันพบแม่ค่ะ
เอ้า
ลิงออกจะน่ารักเรียน
เกลียดแล้วผมสีดีมาก
เอ้ยแม่หนูไม่รอเหรอ
ไม่ได้เอาไม่ได้เดี๋ยวกูไปส่งหลินเอง
ต๋องชอบเราเหรอ
ใช่ คนบ้าอะไรไม่ชอบมาส่งทุกวันงง
มึงช่วยกูคิดยังไง
หลินน่ะไม่ชอบคนโง่แบบพวกมึง
เออข่าวฝาดกัน
หรือคนแรกเว้ย
หลินเขาไม่ชอบกูแต่กูว่าเขาชอบมึงนะเว้ย เราโคตรชอบเธอเลย
ขอบคุณที่ชอบเรานะต๋อง
เฮ้ย
มันร้อนมันร้อน
พูดถึง
เห็นใช่ไหม
ขอให้ทุกคน เก็บความทรง
ขอโทษ
ช่วงเวลา และคืนวัน ไว้ในใจตลอดไป
หลิน ถ้าตอนนี้เราขอโอกาสอีกครั้ง ยังทันไหม
มันไม่มีช็อตนี้
ตามชมรักแรก
The series ไงล่ะจ๊ะ
My Precious
อ่ะจบไปแล้วกับ trailer official trailer ของรักแรกโคตรลืมยาก ถามว่าตอนแรกแอบเครียดนะแอบกังวลนิดนึงว่าเขาจะแบบว่าไม่ได้ตัดฉากใหม่ๆ เข้ามาให้เราดูใน official อ่ะเออแต่ว่าตอนแรกเพราะว่าช่วงแรกแม่งมีแต่อันที่อยู่ในโรงแล้วที่เคยดูอะไรเงี้ยแต่ว่าอ๋อมันทำให้เราได้เห็นเหมือนได้เห็นชีวิตของตัวละครตัวอื่นๆมากขึ้นเพราะว่าตัวที่เข้าไปในโรงภาพยนตร์อ่ะก็จะแบบเห็นตัวหลินกับต๋องอะเยอะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนในแก๊งอ่ะไม่ค่อยรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงพ่อแม่เป็นใครแบบนิสัยแบบไหนอะไรแบบเนี้ยก็จะรู้น้อยแต่อันเนี้ยเหมือนขยายความให้ว่าแต่ละตัวละคร มีเขาเรียกว่า background ยังไง
background ยังไง
เป็นการขยาย character ให้เว้ยไม่เป็นการขยาย background ของตัวละครแต่ละตัวให้ว่าแบบว่าผ่านอะไรมามีพ่อแม่เป็นใครพ่อแม่มันมีปฏิสัมพันธ์กันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ดีขอโทษฉากเมื่อกี้ที่กรี๊ดไปด้วยนะครับก็ใครเคยใครเคยอะไรอะไรอยู่ด้วยกันก็จะรู้กันเนาะก็รู้กันอยู่ <laughs> ใคร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรผ่านไปผ่านไป แต่ยังหวังอยู่นะ
ยังหวังอยู่นะ
มันไม่สายเนาะ
ไม่สายไม่สายเราเป็นสาววายอยู่
เช้าอยู่
แต่ว่าน่ารักมากน้องฟิล์มเล่นเก่งมากเลยอ่ะ
จริง
แบบ คือเอางี้คือฉากบางฉากถึงจะเคยดูในภาพยนตร์แล้วอะแต่ยังรู้สึกว่าแบบมันยังรู้สึกอยู่เลย มันยังทำให้เรารู้สึกได้อยู่เลยว่าแบบว่าฉากนั้นคือฉากอะไรอะแบบเจ็บจี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เขาบิดไหมนะ
ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยน way ในการจบอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ไง ก็อาจจะเปลี่ยน way ก็ได้อาจจะได้โอกาสอีกครั้งก็ได้นะอาจจะเป็นว่าดาวเดิมที่ยังเป็นคนเดิมอยู่อะไรเงี้ย
ว้ายดาวเดิม
หรอแบบ
แต่ว่าน้องวิวน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงน้องวิว
เหมือนแบบเห็นความน่ารักของน้องวิวได้มากขึ้นเพราะว่าตอนที่ตัวภาพยนตร์อ่ะมันไม่ได้เห็นเยอะขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าเห็นตาหลินเยอะแล้วก็เห็นวิวแค่ยืนข้างหลินแล้วก็แบบเป็นคนหนึ่งห้าวๆเป็นเพื่อนห้าวๆคนหนึ่งที่แบบอยู่กับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยได้เห็นความน่ารักได้เห็นแบบนีโอกับหลินเนี้ยเอ้ยได้เห็นนีโอกับตั้งโออ่ะจ้าโอจ้าโอชื่อโอ น่ารักอ่ะแบบ ปากหวานมาก <laughs> ชอบชอบชอบนีโอมันเลิศ แล้วแบบแต่ละคนดูใช้สายตาเก่งมากเลย นั่นนนท์อีฉากนั้นดีมากมากคน
ซีนชอบซีนที่แบบว่าปากกาจิ้มแล้วก็หันมา เจอ
มันแบบว่า
แบบ
เหมือนคุ้นเคยว่าสัมผัสนี้คือคนเดียวคนนั้นเลยอะ
ดูขนลุกในการที่แบบหันสายตาที่มองมา
ดูคิดถึ งดู แบบ
สายตาเหมือนเขาหายไปจากชีวิตนานแล้วอะ
นานมาก
เออแล้วแบบตอนนี้เขาเหมือนกลับมาหรออะไรเงี้ย เอ๊ะก็ต้องไปเดากันเอา
ความรู้สึกที่มันกลับมาอย่างเงี้ยมันดู
ใช่
ได้ยินเพลงนะ เป็นเวอร์ผู้หญิง
เออมีเสียงผู้หญิงแต่ไม่รู้ว่าใครแต่อาจจะเป็นน้องฟิล์มก็ได้
ใช่เดาว่าฟิล์ม
โอ้น้องเราจงลง ขอพูดถึงชิมอน ชิมอนมาเมื่อกี้โผล่มาไม่กี่ฉากเอง
โผล่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หมุนบาสเกตบอลขึ้นมาแล้วบลิง
เออแล้วก็มีฉากที่แบบว่าอยู่กับณนนท์
ครับ
น่ารัก แม่ชิมอน เป็นมัมมี่เหรอ
ตัวนิดเดียว
โอเคเชื่อละ
โอเค
แต่ชิมอนฉากที่อยู่กับณนนท์เมื่อกี้ดูจริงจังอะดูเป็น mood ความจริงจัง
ใช่ใช่
และในตัวอย่างเมื่อกี้ทุกคนดูตัวละครทุกตัวเวลามีเขาเรียกว่า deep talk กันอะดู deep talk กันหลายคู่มาก
จริง
เช่นยูโรด้วย
ยูโร
ยูโรกับณนนท์ก็มี deep talk แล้วก็นั้นไอ้ณนนท์กับชิมอน ก็มีแค่โอมกับนีโออะที่ดูแบบชีวิตลันลาสุดๆ ดูไม่มี deep talk อะไรกับเขาหรอกชีวิตกูแบบฮ่าลาลาโอ้ยกอดเป็นลาลาอย่างเงี้ยเออดีอ่ะดูน่ารักอ่ะดูแบบมีหลาย mood มีหลาย mood and tone ให้เราได้แบบว่า
กลมกล่อม
จริงเป็นส้มตำเลย
เอ้ยดูเป็นชีวิตไหม
เป็น
ดูเนาะดูแบบดูเป็นละครชีวิต
มันสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิต
ใช่แล้วทุกตัวละครดู
สมจริง
เออดูสมจริง
แล้วซีรีส์แบบนี้ดูติดง่ายนะเพราะดูแบบมัน real อ่ะ
ใช่ถ้ามันแบบ relate ถ้ามัน relate ปุ๊บมันก็จะดูแบบว่าไอ้นี่เลย
ใช่
ใช่ก็นั่นแหละทุกคน
แต่แอบเห็นตอนสุดท้ายก็แบบน้องนนท์ดูโตจริงนะ
ดูโต
โตอ่ะแล้วรู้สึกแบบว่าเพราะ
ซีนที่จิ้มปากกาใช่ไหม
จิ้มปากกาแล้วก็แบบตอนที่แบบขอโอกาสอะไรแบบนั้นตอนสุดท้ายอ่ะดูโตอ่ะดูเป็นแบบเชื่อ
หรือว่าเขาไม่ต้องรอโลกคู่ขนานเราอะ
เชื่อแบบเชื่อว่าไม่ใช่คือด้วยความอายุเท่ากัน แล้วก็คือเชื่อว่าเอ้ยดูโต
แล้ว
เออดูโตจริง
โอมดูเล่นเป็นบทแบบดูไม่มีอะไรเลยอ่ะหมายถึงว่าเป็นบทที่ไม่เครียดเพราะว่าปกติอ่ะเราจะเห็นบทบาทที่โอมได้รับอ่ะมันจะเป็นความเครียดมีบทที่ซีเรียส deep talk ตลอดเวลาอะไรเงี้ยที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่ดูเรื่องนี้ไม่ค่อยมีไม่มีตั้งแต่ในตอนตัวภาพยนตร์แหละ และดูตัวอย่างตรงนี้ก็ดูไม่มีแบบช่วงที่แบบมีความซีเรียสของตัวละครอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะเป็นตัวละครที่ผ่อนคลายที่สุดในเรื่องคิดว่า
เห็นความสดใสของน้องไง
ใช่นีโอด้วยนีโอก็เป็น feel เดียวกับโอมอะดูไม่ค่อยมีบทที่ซีเรียสอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรอไปดู
สักเท่าไหร่
ในเรื่องว่าแบบว่าอาจจะมีก็ได้ อาจจะแบบว่าได้เห็นเพราะว่าฉันชอบโอมเล่นดราม่า
มันถึง
นะโอมเล่นดราม่าถึงมาก มันดี
เหมือนนีโอก็เหยียบเท้ากับวิวไปเงี้ยทั้งวัน
ดูไม่ได้เด่นแค่ตัวละครตองกะหลินแหละ
จริง
รอบนี้ดูแบบได้มี airtime
ดูได้ซีน
เออเพราะว่าเป็นซีรีส์ไงมีหลายตอน
ก็ได้เล่าเรื่องของตัวเอง
ใช่ก็น่าดูอ่ะมันน่าสนุกอ่ะตอนมันเหมือนเอาอะไรที่ ขมวดจบภายใน2 ชั่วโมงมาดึงเวลาให้ได้เห็นมากขึ้น แบบอาจจะ12 EP หรืออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้บอกไว้
อาจจะเป็นการขยายความเอ๊ะในภาพยนตร์
ที่เราแบบเอ๊ะทำไม
background ของมันว่าเป็นยังไง
ให้มันแบบเข้าใจมากขึ้น
ใช่เช่นแบบว่า
ทำไมมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมจะเป็นจะต้องเป็นแบบนี้
ทำไม อะไร
เหมือนที่เราสงสัยว่าทำไมทุกตัวละครแทบจะชอบหลินทุกคนเลยวะเพราะเราก็ดูไม่รู้ไงอย่างต่องอะมันเล่าตลอดมันได้รู้ว่าทำไมต่องถึงชอบหลินแบบเริ่มชอบตอนไหนอะไรเงี้ยแต่อีตัวอื่นอะที่มันแบบว่าจีบหลินด้วยอะชอบยังไงชอบตอนไหนชอบเมื่อไหร่
ก็ไม่รู้เลยเห็นใจทุกตัวเลยล่ะ
ไม่ได้เพราะว่าต่องเป็นพระเอกค่ะ
จบ
โอเค
จบ
ไม่ถ้าพูดออกมาเพราะต่องเป็นลูกค่ะคือจบเลยนะ
คือจบแล้ว
ไม่ต่องไม่ใช่ลูกนะนนท์เป็นลูก
โอเคได้
แล้วนนท์ไม่มาแก้ผ้าเดินตัวไปทั่วเหมือนต่อง
คือต่องไม่เป็นลูกหรอ
ไม่เป็นเพราะว่าต่องเดินแก้ผ้าไม่ได้
อ๋องอน
มันโกรธมากแม่โกรธนั่นแหละทุกคนมันรู้สึกคิดถึงเนาะ
มันฉ่ำใจอยู่นะ
รู้สึกคิดถึงเนาะแบบว่ามัธยมของเรามีรักลงรักแรกอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ย้อนคิดถึงหวนคำนึงถึงแต่ว่าตอนอันภาพยนตร์อ่ะมันไม่สมหวังไงแต่อันนี้อาจจะสมหวังก็ได้
ความแบบความรู้สึกของ first love
มันมีการเพิ่มอันอาจจะมีบทเพิ่มต่อจากนั้น
ใช่ก็ลุ้นกันดีกว่าว่าต่องของเราจะได้สมหวังกับรักแรกของเขาหรือเปล่าในเวอร์ชันของซีรีส์
Yeah
ก็นั่นแหละทุกคนใครคิดถึงตัวละครของในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มารอดูพร้อมกันกับซีรีส์เรื่องรักแรกโคตรลืมยาก
The Series นะฮะ
ใช่ My Precious ของเรานั่นเองทุกวันพฤหัสบดีตอน 20:00 นทาง GMMTV 25 และ
ย้อนหลัง
ย้อนหลังทาง YouTube ของ GMMTV นะจ๊ะเริ่มวันที่ 21 มีนาคมนี้แล้ว โอ้ my god เป็นดาดูมากเลยค่ะแม่
ก็ย้อนกลับไปคิดถึงรักแรกกันนะครับ
โอ้อยากเรียนมัธยม
รักแรกของเราก็ไปรอดูพร้อมกันดีกว่าในวันที่ 21 นี้ที่จะถึงแล้วใกล้แล้ว
ที่จะถึง
ใกล้จะได้ดูแล้ว
21 มีนานี้เลย GMMTV
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งวันนี้พวกเราสำหรับติ่งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันค่ะพบกันใหม่สำหรับหน้าว่าจะเอาอะไรมาเสิร์ฟ วันนี้ก็บ๊ายบายเย้